กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟไทยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป็นการ spoil หลุดออกมาแล้วนะครับว่าไอ้สามตัวละครนี้จะมาในตู้ rate up ของเดือนต่อไปแน่นอนนะฮะเออคือถ้าไม่มานี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะครับ จี เอ็ม น่าจะเหลี่ยม <laughs> ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดเข้ามาดูได้ตรงสำหรับเลื่อนโบนัสเลยนะครับผมซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยถึงสามตัวละครอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมก็จะมีตัวละครยูเรียนะครับผมรวมถึงอิรุมะนะฮะแล้วก็ตัวท้ายก็คือมีอาละกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง skill ของตัวละครพวกนี้นะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างรวมถึงการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงละกันนะครับอย่างแรกเลยเราขออนุญาตบอกก่อนเลยละกันนะครับเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยรวมถึงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นแตกต่างอะไรกับผมไปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้มันดียังไงละกันนะครับผมแต่ตรงนี้ผมจะบอกสำหรับตัวที่ผมใช้งานมานะครับรวมถึงผมไปส่องมาละกันนะครับผมว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมเล่นยังไงละกันนะจ๊ะเริ่มจากตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมเป็นตัวละครที่จะแจกฟรีให้กับเรานะครับผมก็คือเจ้ายูเรียนั่นแหละนะครับผมตำแหน่งยืนหลังสุดซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเขาจะมี skill ในการที่ลดเกราะกายภาพของเป้าหมายได้เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ที่เพิ่มเติมมาคือ skill ultimate ของเขาครับผมจะมีโอกาส stun เป้าหมายได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับแต่ stun ของเขาเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยสามารถ stun ได้ถึงสามตัวละครเลยนะครับผม แต่สำหรับผมนะตัวละครตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครที่โหดมากมายขนาดนั้นละกันก็สามารถเล่นตัวละครเอริกะแก้ขัดไปก่อนได้แล้วค่อยเก็บหอมรอมริบไปสุ่มโซเฟียดีกว่านะกันนะจ๊ะเพราะว่าในการที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับผมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่รวมถึงมันเป็น skill ultimate ด้วยไงเออเลยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าทันออกมาก็ถือว่าดีเหมือนกันครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเล่นขำๆกันได้ซึ่งในด่านเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็พอไปวัดไปวาได้แต่ถ้าเป็นใน arena สำหรับผมไม่ค่อย work เท่าไหร่ละกันนะจ๊ะและต่อไปนะครับผมสำหรับ skill passive ของน้องเขาเนี่ยเขาจะเป็นการที่แถวหน้าจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็สามารถเอาไปแก้ทางพวกตัวละครแท้งยืนอึดๆก็ได้นะอืมสำหรับตัวละครเจ้ายูเรียละกันนะครับแต่ในที่นิยมเนี่ยไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นน้องเขาเท่าไหร่ละกันนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมันต้องพึ่งดวงไปนิดนึงละกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมคือเยอะมากๆเลยนะฮะเออและต่อไปครับผมอิรุมะครับตำแหน่งสายแท้งนะผมสีฟ้าครับที่จะมาแย่งตำแหน่งเจ้าตัวละครเทเรนาได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูกันแล้วกันนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าครับผมว่า skill ของเขาทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการที่ได้รับ buff ในผมพลังป้องกันเวทมนต์เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เลยนะครับให้เฉพาะตัวมันเองเท่านั้นนะรวมถึง skill ที่สองของเขานะครับผมจะเป็นการโจมตีหมู่นะครับและถ้าตัวละครเป้าหมายเนี่ยเป็นการที่โจมตีเวทมนต์ด้วย skill ที่หนึ่งนะครับผมพลังโจมตีจะลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาถึงสอง turn ด้วยกันนะจ๊ะ ก็เป็นตัวละครที่สามารถแก้ทางทีมเวทได้นั่นเองนะครับผม และต่อไป skill สุดท้ายของเขานะครับก็จะเป็นการที่สามารถแบ่งเบา damage ให้กับเพื่อนๆได้ สอง turn มีสะท้อนด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้รับ buff ป้องกันเวทมนต์เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยละกันนะครับผม และ skill สุดท้ายของเขานะครับผม skill passive นะครับก็จะเป็นการที่มอบ buff สะท้อนให้กับเพื่อนๆทุกตัวละครละกันนะครับคือถ้าโดยรวมคร่าวๆของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เอามาเคาน์เตอร์ให้กับตัวละครที่แบบเจอทีมเวทมนต์เยอะๆแล้วกันอย่างเช่นสเตฟานี่นะครับผมซาร่าอะไรพวกนี้นะครับผมนายุตะเนี่ยเคาน์เตอร์ได้หมดเลยละกันนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมถ้าถามว่าปั้นมาคุ้มไหมสำหรับผมนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับผมสุ่มเฮเรนาไปแล้วนะครับผมยังรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับผมอ่าไม่ต้องสุ่มตัวละครตัวนี้ก็ได้นะแต่ถ้าใครนะครับผมคิดจะเล่นทีมสะท้อนนะครับผมก็แนะนำว่าสุ่มมาก็ดีเหมือนกันซึ่งทีมสะท้อนเนี่ยผมแทงก็จะประกอบไปด้วยตัวมันเองนะครับผมรวมถึงเฮเรนานะครับแล้วก็ไอแม่มดตัวนึงผมจำชื่อไม่ได้แล้วและตัวละคร support อีกสองตัวละครก็อาจจะเป็นพวกตัว heal อะไรต่างๆนะครับผมแพทริเซียอะไรพวกนี้แหละนะครับผมมิโคโตะอ่าโหดๆเลยนะครับผมเป็นแท้งสะท้อนได้เลยนะจ๊ะและต่อให้ไม่เล่นทีมสะท้อนนะครับถ้าใครไม่ได้สุ่มเฮเรนามานะครับผมก็สามารถเอาน้องเขาเนี่ยไปแก้ทางพวกทีมเวทได้หมดเลยละกันนะครับผมแต่สำหรับผมนะครับในเซิร์ฟไทยเนี่ยคนไทยไม่ค่อยนิยมเล่นตัวเวทเท่าไหร่นะครับผมเลยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆก็แล้วแต่ความนิยมละกันนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมจะสุ่มไหมผมควรสุ่มแหละเพราะอาจจะไปเล่นทีมรองละกันนะครับผมถ้าในเนื้อเรื่องสำหรับผมนะครับผมมันก็เป็นตัวละครกลางๆละกันนะฮะเล่นตัวละครมารุรุดีกว่าละกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้นะครับผมเล่นมารุรุเล่นเฮเรนาไปก็ได้นะกันนะครับผมสำหรับเรื่องเนื้อเรื่องละกันนะจ๊ะ และต่อไปเจ้ามีอาละกันนะครับผมเป็นตัวละคร damage ที่แบบหนักหน่วงมากๆเลยละกันนะครับผมทุก skill ของเขาเนี่ยเป็นการทำ damage ล้วนๆเลยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นการโจมตีเวทมนต์นะอืม รวมถึงที่มันเก่งเนี่ยคือมันเก่งด้วย skill passive ครับผมเมื่อตัวละครมันนะผมใช้ skill นะผมความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตีเพิ่มเติมให้แต่ละตัวเป้าหมายนั่นเองนะครับผมซึ่งเท่ากับว่าตัวละครตัวนี้สำหรับผมนะฮะเล่นในเนื้อเรื่องก็ดีนะครับผมเล่นใน arena ก็ดีนะครับผมถ้าใครหา damage เวทหนักๆนะครับผมผมก็ขอแนะนำเป็นมีอาเลยละกันนะครับผมก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะเออตัวละครตัวนี้ก็สามารถปั้นมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับเกมนี้เล่นเอาสนุกดีกว่าละกันนะครับผมเล่นตัวอวยเพื่อนๆน่าจะมันที่สุดนะฮะถ้าถามความชอบจริงๆสามตัวละครตัวเนี้ยผมเฉยๆมากมายเลยนะครับผมเพราะว่ายังรู้สึกว่าไอ้สามตัวละครพวกนี้มันยังมีตัวละครอื่นๆที่ดีกว่าละกันนะครับแต่ให้เลือกหนึ่งตัวสำหรับผมก็ควรจะเลือกตัวละครตัวนี้ละกันนะครับมีอานะเพราะว่ามันไปบอสชมรมก็ได้นะครับผมรวมถึงมันไปตี arena ก็ได้ครับเนื้อเรื่องก็ได้นะตัวละครตัวนี้เป็น damage ที่โอเคเลยในระดับหนึ่งละกันนะครับผมและตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครแทงที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆมีเฮเรนาแล้วแล้วก็มีมารุรุแล้วผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องสุ่มน้องเขาเพื่อมาเปลืองเพชรก็ได้นะครับผมอ่าแต่ถ้าใครอยากจะมีแทงเยอะๆเพื่อนๆก็จัดไปเลยจ้าเออเรียกเล่นทีมสะท้อนนะครับผมก็เล่นได้นะครับผมซึ่งส่วนตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นผมสุ่มมาแล้วปั้นมาแล้วนะครับผมยังรู้สึกว่าน้องเขาเล่นด่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออแต่มันก็ไปเก่งใน arena ได้อยู่นะครับผมโอเค ซึ่งตัวเนี้ยสามตัวละครตัวเนี้ยน่าจะมาแน่ๆแล้วครับผมในเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูหน่อยละกันนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยนะครับตัวละครยูเรียนเนี่ยจะแจกฟรีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับผมได้รับแน่นอนนะฮะแต่สองตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครกลางๆแล้วกันนะครับผมถ้าเก็บเพชรไปรอพวกเซซึนะโซเฟีย โมโมปีใหม่อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะดีมากกว่าช่วยทีมมากกว่าแล้วกันแต่อย่างที่บอกไปเลยทุกคนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าช่องของผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยนิยมพวกตัวละครสายเดียวที่มันมีอยู่แล้วอย่างเช่นพวกโจมตีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็มีเกลื่อนแล้วนะครับรวมถึงสายแท้งผมรู้สึกว่ามันก็มีเกลื่อนแล้วละกันนะครับผมพวกตัวละคร buff พวกตัวละคร debuff อะไรต่างๆเนี่ยที่มันจะช่วยทีมเราเก่งขึ้นเนี่ยเออผมเลยรู้สึกว่าลงเพชรกับพวกนั้นคุ้มกว่าละกันนะครับผมและผมรู้สึกว่าผมจะเล่นยาวๆอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะเลยผมก็จะดองรอพวกนั้นนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆนะฮะอวยตัวไหนผมว่าเล่นไปเถอะนะครับผมเอาตามที่เพื่อนๆอวยน่าจะมีความสุขที่สุดแล้วนะครับผมโอเคครับและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะผมเพื่อนๆคิดยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมคลิปนี้ผมจะพูดไวนิดนึงนะและเจอกันบ๊ายบายครับ
Chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.